วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องบาปเรื่องบุญต่างๆ ที่อยู่ในแต่ละคนทำไมระบบเนี้ยไม่ว่าเราจะอยู่ในที่ลับที่แจ้งทุกที่สถานที่เขาเรียกอะไรเหมือนมีเจ้าหน้าที่มา มาเห็นการกระทำของเราทั้งหมดอะถ้าเปรียบเทียบคือ มี เจ้าหน้าที่คอยจด รายละเอียดต่างๆ ทุกกระเบียดนิ้วอะทำได้ยังไง เมื่อผมไปเรียนรู้เรื่องระบบความถี่มากๆเข้าเนี่ย มันก็ไปรู้เรื่องกลไก ว่าเราคิดแบบเนี้ยความถี่ของเราแบบเนี้ย คลื่นความถี่เนี่ยมันก็ส่งไปที่พูดง่ายๆมันส่งข้อมูลไปที่เครื่องบันทึกที่อยู่ใน นรกอ่ะเป็นเครื่องบันทึกที่เป็นความถี่ชนิด เดียวกัน เวลาเราจะมาเกิดนะไอ้คลื่นความถี่ที่จิตของเราลงมา มันก็เชื่อมไปผมเปรียบเทียบนะครับเหมือนสมุดอ่ะมันเชื่อมอยู่ตลอดเวลาพอมาเราเกิดตั้งแต่เด็กอะไรต่างๆนะ พอมันเชื่อมนะรูปแบบความคิดเราต่างๆมันเชื่อมอยู่ต่อเนื่องมันมีตัวรับตัวส่งอยู่ตลอด